เอาเรื่อง
เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน
เอาเรื่องนี้มาแม่วันนี้มาเป็นตัวแทนของเซวามาร่วมยินดีกับ
วันนี้มา
ค่ะก็แสดงความยินดีกับเจ๊หมวยด้วยนะคะวันนี้หนิงกับวุ้นเส้นก็มาเป็นตัวแทนของเซวานะคะเพราะว่าเซวาก็อยู่กับเจ๊หมวยมาตั้งแต่แบบว่า
JM
ยังขายอยู่ที่โคราชจนวันนี้ JM Cosmetics ก็มาเปิดสาขาแรกที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะก็ต้องมาแสดงความยินดีกับเจ๊หมวยด้วยและที่สำคัญคือเซวาเองก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ในปีนี้ออกมาหลายตัวมากโดยเฉพาะสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ของโสมแดงแล้วก็โสมดำค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ซึ่งเซวาครองตลาดมาก
ก็ถ้าเรื่องฝ้าก็ต้องยกให้เซวาค่ะ ค่ะทุบฝ้าต้องเซวาค่ะใช้เป็น original เจ้าแรกและเจ้าเดียวค่ะแล้วก็โดนเลียนแบบเต็มไปหมดเลยค่ะ
เจอเรียนแบบด้วย
ก็คำว่าทุบฝ้าแฮชแท็กคำว่าทุบฝ้าตัดวงจรฝ้ามันออกมาจากเซวาแล้วตอนนี้ทุกคนก็ใช้คำนี้กันหมดเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเราเรียกว่าเป็นการปลุกวงการสกินแคร์ให้หันกลับมาดูแลตัวเองเพราะยังไงคนไทยก็เป็นฝ้าแน่นอนค่ะ
ก็แสดงว่าเซวาของดีจริงนั่นแหละ
เอ้ยน่ารักเซวาของดีๆถูกต้องเพราะเซวามาด้วยนวัตกรรมจริงๆเราไม่ได้มาแบบเราไม่ได้มาเพื่อขายว่าเอ้ยอยู่ๆเราจะทำสินค้าตัวหนึ่งออกมาแล้วก็ ขายได้เลยทุกอย่างมันจะต้องผ่านงานวิจัยผ่านงานนวัตกรรมค่ะ
สุดท้าย อวยพรกับ JM Cosmetics สำหรับสาขานี้สาขาใหม่ด้วย
มาช็อปได้
จริงๆต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับ JM Cosmetics นะคะแล้วก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆค่ะทุกคนก็มาสามารถมาช็อปได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสาขาแรกเลยนะคะเหมือนไมค์ใครร่วงสักคน
หยิบขึ้นมาเลย
ครับ
เสียบไว้กับ
มาเสียบให้ฮะ
ยูทูบได้ไหมขอบคุณค่ะแม่
โอเคค่ะ
มาอยากถามอะไรถามเลยค่ะรู้เลยว่าจะถามอะไร มาหนิงตั้งหลักแล้ว
ล่าสุดเหมือนมีคนในข่าวก็ออกมาบอกว่าเขาเป็นสนิทกันเฉยๆเป็น
ที่จริงแบบ
ไม่ได้คบ
จังหวะ
ไม่
กัน
นรกที่มีข่าวในช่วง
ได้คบ ใช่
เป็นจังหวะ
จังหวะ
อ่ะแม่ว่า
จริงๆมันเป็นเรื่องของเขาปัญหาของเขาไม่ใช่เรื่องของหนิงเพราะตัวหนิงเองเนี่ย จริงๆถ้าหนิงว่าคนทั้งประเทศก็รู้อยู่แล้วว่าเราหย่ากันเรียบร้อยแล้วแล้วหนิงก็ดูแล โฟกัสเฉพาะแค่เรื่องลูกอย่างเดียวปัญหาอื่นๆใดๆเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงดังนั้นอย่าได้มีชื่อหนิงเข้าไปเกี่ยวข้องกับข่าวใดๆทั้งสิ้นว่าใครจะเป็นมือที่สามไม่ใช่มือที่สามนักข่าวยังไม่ได้ถามเลยอ่ะนึกออกป่ะอย่าลากชื่อหนิงเข้าไปเพราะว่าทุกคนทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่าหนิงหย่าแล้วค่ะ
แสดงว่ากระทบเยอะเหมือนกันพอเขา
พอเขาออกมาให้
มีเอฟเฟกต์ออกมาอย่างนี้
คือเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะเรื่องนี้หนิงว่า คือจะทำอะไรใดๆก็คุยกันเองสองคนไม่ต้องออกมาพูดแบบผ่านสื่อ แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่แคร์ถึงความรู้สึกลูกเยอะๆอันนี้คือสำคัญมากเพราะนี่คือ หัวแก้วหัวแหวนดวงใจของหนิงที่ทำให้หนิง ใช้คำว่า เรื่องมันควรจะจบได้แล้ว ยอมถอยทุกอย่างให้แล้วรับทุกอย่างแล้ว อย่าให้กระทบจิตใจลูกหนิงเลยอะไรก็ได้อย่าให้กระทบจิตใจลูกหนิงเลยทำอะไรก็แบบไปคุยกันเองอ่ะไม่ต้องสัมภาษณ์ผ่านสื่อก็ได้เพราะเอาจริงๆมันไม่ได้มีใครสนใจเรื่องของคุณนะคะ
เราจะให้คำตอบเขาไหม
อะไรนะคะ
เราให้คำตอบเขาไหม
ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงค่ะ แล้วก็ถ้าจะคิดถึงกันหรืออะไรใดๆก็คุยกันเองผู้ใหญ่กันเองคุยกันเองสองคน อย่าแบบ
มาปัด
อย่าต้องผ่านสื่ออะนึกออกปะแล้วทุกครั้งที่มีการผ่านสื่อหนิงเองอ่ะหนิงเป็นคนที่มีงานทำแทบทุกวันเจอสื่อ แทบทุกวีค จะให้หนิงวิ่งหนีพวกพี่ๆแล้วก็ไม่ให้พี่ๆสัมพี่ๆก็โกรธหนิง พอหนิงลงมาสามก็จะมีคนเขียนด่าหนิงว่า สัมทำไม ไม่ move on เธอนั่นแหละไม่ move on คือ ตอนเนี้ยเสพข่าวรบกวนแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าเรื่องเนี้ยหนิง move on แบบโอยนานมากๆแล้วชีวิตก็มีแต่แค่ ทำงานแล้วทุกอย่างทำเพื่อลูกดังนั้นที่เหลือช่วยแคร์ถึงความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งที่แบบ เขาอาจจะงอแงบ้างดื้อบ้างแต่เขาพยายามที่จะเป็นเด็กที่ดีและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ตอนนี้ข่าวยังมีผลกระทบต่อน้องมากแค่ไหนเขาที่
พี่
แบบว่าดูเหมือนแบบ
ก็หนิงพูดแบบนี้แล้วแสดงว่า ยังมีผลกระทบต่อลูกหนิงแน่นอนเพราะว่านิลินคือเด็กดีมากต่อจะให้เกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นเด็กกตัญญูนิลินรักพ่อนิลินรักแม่คุณ
แปลว่าคำตอบที่ มีข่าวออกมาล่าสุดก็คือสำหรับพี่หนิงค่อนข้าง
หนิงไม่ขอคอมเมนต์บุคคลที่สามหรือว่าอะไรใดๆแต่กรุณาอย่ามีชื่อหนิงเข้าไปเอี่ยวไม่ว่าจะเรื่องอะไรคุณคุยกันเองสองคน และเอาจริงๆมีคนส่งมาให้หนิงอ่านแล้วหนิงอ่านแล้วมันเป็น คำพูดที่ นักข่าวยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
ค่ะไม่แต่ว่าเขาว่าเขาสบายใจที่ไม่พูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาก็อยากพูดแหละ
ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงค่ะในปัญหาของหนิงคือคุณจะไปทำอะไรกันก็ได้ ใดๆขอให้ คิดเยอะๆคนเราก็เป็นพ่อคนเหมือนกันเป็นแม่คนเหมือนกันคือเราไม่ได้คุยกับคนที่ไม่ได้เป็นแม่คนเนาะเราคุยกับคนที่เป็นแม่คนเหมือนกันคนที่เป็นแม่ เวลาลูกเสียใจอ่ะเราอ่ะเจ็บยิ่งกว่า
สำหรับพี่หนิงก็คือเรื่องเนี้ย
ไม่ยุ่ง
พอ
อย่าแค่อย่ามายุ่งกับฉันกับลูกฉันพอ
ยุติ
คือเชิญเลยก็หนิงบอกแล้วว่า หนิงหย่ามากี่เดือนไอ้กี่ปีแล้วทุกคนบนโลกใบนี้รู้อยู่แล้วว่าสถานะหนิงคือทุกวันนี้คือหนิงโสดค่ะ ฉะนั้นใครจะอะไรใด ๆ จะพาดหัวจะสัมภาษณ์อะไรปัญหาของคุณอย่าล่าหนิงเข้ามาเกี่ยวเลยเนาะเพราะว่าจริงๆนะตอนเนี้ยงานที่หนิงทำแต่ละวันน่ะทุกคนรู้เลยว่าเวลาที่จะนอนที่จะพักผ่อนแทบจะไม่มีหนิงไม่อยากให้อะไรใด ๆ มันต้องมากระทบกับความรู้สึกหนิงและความรู้สึกลูกหนิง หนิงมองแต่ข้างหน้าอะไรที่เราสองคนแม่ลูกทำแล้วมันมีความสุข เราก็ทำสิ่งนั้นแล้วทุกวันนี้หนิงว่าชีวิตหนิงมีความสุขมากหนิงมีงานที่ดีหนิงมีลูกที่น่ารักหนิงมีแฟนคลับที่โคตรน่ารักคอย support หนิงทุกอย่างหนิงแบบหนิง feel แล้วว่าอย่าทำอะไรให้หนิงรู้สึกแบบรู้สึกแย่เลยขอร้องค่ะ
นี่ตอนก็งานเยอะมาก รุมเรียกว่ารุมเลยดีกว่า
ก็ เป็นบ้านบางแคตอนแก่เนี่ยก็ไม่คิดว่าจะกลับมาได้ตอนแก่อีกรอบนึงก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยเหลือไงให้เราได้มีโอกาสแบบมีลมหายใจทำงานเพื่ออนาคตของลูกเรา
ล่าสุดก็ไปเที่ยว
ก็เลยบอกว่า
โฮสทอมนะ
บาร์โฮสเหรอ
เมื่อกี้บอกว่าโสดก็เลยอ่ะ
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนไอ้ที่ไปเนี่ยมันคือการไปทำรายการเพื่อถ่ายคอนเทนต์แล้วครีเอทีฟเขาก็บอกว่าเขาอะอยากที่จะให้ไปถ่ายที่บาร์โฮสทอม
อ๋อ อ่า
แล้วเขาก็ไปคุยกับพี่เอชุติมาแม่เอก็บอกว่าหนิงมาโปรโมทให้แม่หน่อย คือแล้วหนิงเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงรู้เลยว่าถ้าใครขอให้หนิงทำอะไรมันไม่มีคำว่าหนิงปฏิเสธอยู่แล้ว
ก็นึกว่าความสุขแม่จะแบบว่าเออไปทางนี้แล้วนี้
ความสุขหนิงทุกอย่างอยู่ที่ลูกหนิงค่ะขอให้แค่นิลินมีรอยยิ้มทุกวันนิลินได้ทำอะไรแล้วนิลินแบบ
อ๋อ
happy อ่ะหนิงก็ happy ใช่
เออ
แล้วแม่เนื้อหอมไหม
แหม แม่เนื้อหอมไหมเขินเลย
แล้วแม่เนื้อหอมไหมล่ะ
ก็ประมาณนึงค่ะ ได้ไหมคะพี่แป๊ะ ได้ไหมคะเดี๋ยวผู้จัดการเขาจะว่าเอา
เนอะก็ไม่ปฏิเสธเนาะเพราะเราสวยอะ
แหม
ใช่ไหมล่ะ
ไม่มีอะสิแปลก
เออ
นี่ใคร
ไม่มีมาจีบสิแปลก
เออ
แต่สุดท้ายแล้วหนิงบอกเลยว่า ยังไงก็ยังขอทำงานแล้วก็ลูกค่ะ ยังไม่ใช่เวลาตอนนี้ค่ะ
แต่ว่าแม่ค่อนข้างปิด
ยังค่อนข้างปิดเรื่องนี้อยู่ค่ะ
ถ้ามีให้ลูกสักทีไหม
ว้าย
อ๋อ
คำถาม
คุณลูกก็ไม่ธรรมดา
เดี๋ยว
เออ
เนี่ย
นะคำถามนี้เหมือนถามซ้ำกับใครบางคนป่ะคะ
อ๋อ นั่นน่ะสิ
เพราะว่าจริงๆนิรินก็ค่อนข้างแบบ
นิรินก็แบบ
ห่วงคุณแม่
คือหนิงว่าสุดท้ายแล้วทั้งหมดอ่ะ ไม่ว่าหนิงจะทำอะไรลูกหนิงอ่ะจะเข้าใจดีที่สุดว่าสิ่งที่หนิงเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค่ะ
ตอนนี้ก็ happy ดีเนาะเป็นสาวโสดไปก่อน
โอเคเนาะ สาวโสด
พี่อยากให้หนิงโสดปะล่ะ
อ๋อ
ถ้าพี่หนิงมีความสุขก็ดีแล้ว
หนิงต้องโสดค่ะเพราะว่าถ้าหนิงไม่โสดเนี่ยแก๊งนั้นทั้งแก๊งคงร้องไห้ค่ะนี่นะ
FC
<laughs>
จะมีความรักได้ไงอ่ะ
เขาห่วงเขาห่วง
ทุกวันนี้มีไม่ใช่ทุกวันนี้มี FC เหมือนมีลูกเพราะแต่ละคนคือลูกหนิงได้หมดเลยอ่ะนึกออกปะ
เขาห่วงไหมเขาห่วงไหม
คือ ห่วงไหม
ห่วงไหม
เขาห่วงเอาไว้พี่ย่าไง
ห่วงใช่ปะ
ห่วงพี่ย่าไง
เออ
อุ้ย เดี๋ยวโดนบ้านนั้น
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเคลียร์พี่เป๊กอีกโอเคค่ะ
เดี๋ยวเคลียร์พี่เป๊กอีก
เดี๋ยวเคลียร์ไม่จบ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
FC